รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในบ้านเมืองนั้น มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี แต่หากอยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รางวัลประธานโล่เกียรติคุณและเข็มเชิดชูเกียรติประชาบดี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่น แก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบาก จากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศ ประเภทสื่อที่นำเสนอกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบาก
บริษัท เอ็ม เอส เอส เคเบิล ทีวี จำกัดสาขาพิษณุโลกร่วมกับ หนังสือพิมพ์เสียงมหาชน เสนอ
ชีวิตนี้มุมดีๆมีทุกคน มีตัวตนแต่ละคน กลับอ้างว้าง ให้รางวัลชีวิตเขาไกลอับปาง เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลังยังศรัทธา มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา
สนับสนุนการทำความดีโดย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก ร้านดวงดีศูนย์รวมพระบูชา ร้านตัดชุดกีฬารุ่งสปอร์ต พยงปิโตเลียม สจเศรษฐากิติจารุลักษณ์ ร้านวิโรจน์การแว่น สาขาหนึ่ง ตลาดโคกมะตูม สาขาสอง อำเภอวังทอง
ช่วง คอยความหวัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการมุมชีวิตเหมือนเช่นเคยนะคะในสัปดาห์นี้ทางรายการของเราจะพาท่านผู้ชมไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวป้าศิริพรเชื้อสายมากค่ะ ก่อนที่จะไปพบกับครอบครัวของป้าศิริพรนั้นเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับผู้ที่แนะนำเรื่องเข้ามาในรายการของเราก่อนนะคะตามมาเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะเราได้มายืนอยู่ที่ชุมชนพระล่วงซอยสองหรือหลังวัดคูหาสวรรค์นะคะเรามายืนอยู่กับผู้ที่แนะนำรายการของเรานะคะสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
ค่ะแนะนำตัวด้วยค่ะชื่ออะไรคะ
ผมร้อยตรีไพรัตน์ชมภูษาครับ
พี่อยู่บ้านอยู่แถวนี้ใช่ไหมคะ
บ้านอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
ค่ะแล้วความเป็นมาเป็นยังไงพี่ถึงได้มาเจอยาย
ก็แต่ก่อนเขารับซักผ้าผม
ค่ะ
ตอนนี้เขาหายไปนานผมก็สงสัย
ค่ะ
สรุปแล้วมาดูเขาไปป่วย
ค่ะ
พอมาดูอีกทีเขาก็ลุกไม่ขึ้นแล้ว
ค่ะ
ไม่เห็นสภาพเขาแล้วอดสงสารไม่ได้
เดี๋ยวเรา ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะให้พี่ พาเราไปดูคุณยายนะคะว่าชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงเชิญเลยค่ะพี่ ไม่มีมนุษย์คนไหนที่อยากจะเกิดมามีร่างกายที่พิการแต่จะทำอย่างไรได้ในเมื่อเกิดมาแล้วต่างก็ต้องดิ้นรนทำมาหาเลี้ยงชีพเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวดังเช่นมุมหนึ่งของชีวิตป้าศิริพรเชื้อสายมากอายุหกสิบสี่ปีพักอาศัยอยู่บ้านเลขที่สิบแปดชุมชนพระร่วงซอยสองหลังวัดคูหาสวรรค์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ป้าศิริพรได้เล่าให้กับทีมงานฟังว่าชีวิตของป้าอยู่ในท่ามกลางความแตกแยกไม่อบอุ่นภายในครอบครัวสามีได้แยกทางกันไปนานแล้วโดยไปมีครอบครัวใหม่มีลูกด้วยกันสองคนคนโตเป็นผู้หญิงคนที่สองเป็นผู้ชายลูกสาวคนโตได้นำหลานมาทิ้งไว้ให้ป้าศิริพรเลี้ยงตั้งแต่ยังแบเบาะไม่เคยกลับมาดูแลลูกของตนเองป้าศิริพรเล่าทั้งน้ำตาว่าลูกสาวตนกลับมาพิษณุโลก ให้คนที่รู้จักออกมาตามลูกสาวให้ไปหาโดยบังคับลูกสาวของตนว่าห้ามไปบอกแม่ที่นอนป่วยอยู่ว่าตนเองกลับมาให้เงินลูกไว้หนึ่งร้อยบาทและไม่ได้เข้ามาเยี่ยมแม่ที่นอนป่วยเป็นอัมพฤกษ์อยู่ นี่คือสาเหตุที่ทำให้ป้าศิริพรคิดมาก น้อยใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนลูกชายคนที่สองทำงานเป็นลูกจ้างอยู่แถวแถวบ้าน จะออกไปทำงานพร้อมกับภรรยาของตน โดยชีวิตของป้าศิริพรเมื่อก่อนนั้น เคยรับจ้างซักผ้ารีดผ้า มีรายได้ พอสามีของตนไปมีภรรยาใหม่ ทำให้ป้าศิริพรเครียด คิดมากจนล้มป่วยเป็นอัมพฤกษ์ จะนอนอยู่บนที่นอนทุกวัน ลูกชายจะเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ทุกเช้า พร้อมกับอาบน้ำให้ แล้วจะวางอาหารพร้อมน้ำดื่มไว้ให้ ป้าศิริพรจะนอนตักข้าวกินเอง เปิดพัดลมทิ้งไว้ให้ เปิดทีวีไว้ตลอด ป้าเป็นอัมพฤกษ์มาสองเดือนแล้ว ลูกชายไม่มีเวลาพาไปหาหมอ ปล่อยให้นอนอยู่แบบนี้ ทางทีมงานได้ประสานงานไปที่ประธานชุมชนพระร่วงซอยสอง ให้เข้ามาดู โดยได้รับคำตอบว่า เคยให้อสมเข้ามารับตัวคุณป้าไปหาหมอ ที่โรงพยาบาลพุทธชินราชแล้ว หมอแนะนำให้ไปกายภาพบำบัด และกินยาอย่างต่อเนื่อง แต่ผู้เป็นลูกไม่สนใจพาแม่ของตนไปหาหมอต่อ ป้าศิริพรจะมีรายได้จากเงินผู้สูงอายุเท่านั้น ส่วนเงินผู้พิการยังไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ถึงกำหนดระยะเวลาที่ทางราชการกำหนดไว้ ป้าพูดและฟังพอรู้เรื่อง ส่วนบ้านที่ป้าอาศัยอยู่นั้น เป็นบ้านของญาติตนเอง เสียแต่ค่าน้ำค่าไฟ นี่คือมุมหนึ่งของชีวิตป้าศิริพร เชื้อสายมาก แล้วสามีป้าไปไหนเอ่ยไปไหน
อ๋อเขาก็ไปมีเมียใหม่ไปแล้ว
อืมเอ๊ะแล้วป้ามีลูกทั้งหมดกี่คน
จ้ะ สองคน
สองคนเหรอคะ อยู่ที่ไหนคะลูกป้า
ผู้หญิงคนผู้ชายคน อีกคนก็ไปอยู่กับผัวเขา
อืม
อีกคนก็อยู่นี่
อีกคนนึงดูแลป้าอยู่ที่นี่ แล้วตอนนี้สุขภาพป้าเป็นอะไรคะ ตอนเนี้ย
ขาเดินไม่ได้
ขาเดินไม่ได้นานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
นานแล้วเหรอ ประมาณกี่เดือนคะ
เดือนกว่าแล้ว
แค่เดือนกว่าเองเหรอ แล้วล่าสุดนี้ได้ไปหาหมอมาหรือยัง
ยังไม่ได้ไป
มีรายได้อะไรบ้างไหมตอนเนี้ย
ไม่มีอะค่ะ
ไม่มี เบี้ยผู้สูงอายุ
ได
ได้แล้ว
้
และเบี้ยผู้พิการ
ยัง
ยังยังไม่ได้ใช่ไหมคะ อืม และและตอนนี้อยู่กับหลาน
จ้ะ
หลานสาว อืม หลานสาวนี่เป็นลูกของลูกคนไหนคะ
ลูกสาว
ลูกสาว
จ้ะ
ลูกสาวคนที่อยู่ต่างจังหวัด
จ้ะ
แล้วเขากลับมาดูป้าบ้างไหมลูกสาวคนนั้นน่ะ
เขาไม่มาแล้ววันนั้นก็มา เขายังไม่เลยมาดูเลย
อืม มาพิโลกแต่ไม่แวะมาดูป้าเลย
ไม่ไหวมาเลย
ส่วนทางด้านของร้อยตรีไพรัตน์ชมภูสา หรือหนุ่มพระร่วง ซึ่งเป็นคนในพื้นที่เคยนำผ้าไปให้ป้าศิริพรซักอบรีดเป็นประจำ ได้ทราบว่าป้าศิริพรป่วยเป็นอัมพฤกษ์จึงได้ประสานงานมาที่รายการมุมชีวิต ได้เข้ามาช่วยเหลือในเบื้องต้น
นอกจากดูแลแล้วก็จะมีพวกนมอาหารบางอย่างเราก็มาช่วยเขาบ้างเป็นครั้งคราวนอกนี้ก็ยังเชิญหมอสาธารณสุขศูนย์ประชาอุทิศ
อ๋อมาแล้วใช่ไหมคะ
มาดูครับมาดูแลอยู่เพราะว่าตอนนี้บางอย่างก็แนะนำไป เคยนำไปไว้ที่โรงพยาบาลศิริราชแต่ว่าอยู่ไม่ได้นานเจ้าตัวอยากจะกลับบ้านนะฮะ
ค่ะ
ลักษณะครั้งหลังเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่าการจะเดินเหินไปไหนมาไหนก็ไม่ได้นอกจากจับพลิกตัว แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่าเรื่องกดทับกลัวจะเป็นแผลที่หลังครับ
อ๋อแผลกดทับ
ก็ยังมีปัญหาตรงนี้โดยเฉพาะหลานเขาคนเล็กนะน้องเบลอ่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่วัดคูหาสวรรค์ก็เลยไปพอพอโรงเรียน ขอความอุปการะเรื่องอาหารการกินท่านก็ให้ความอุปการะแต่ว่าเด็กของเราอัน อยู่ที่บ้านนี้มันเล่นกับเด็กผู้ชายก็จะก้าวร้าวบ้างพอสมควรรายละเอียดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
สนับสนุนการทำความดีโดย ร้านขนมเค้กกล้วยหอมอบน้ำผึ้งสูตรคุณยายตักลีลา ร้านโชคเจริญพาณิชย์ถนนสนามบิน ดีเทนพลัสคอลลาเจน หกพัน จากผลไม้ เก้า ชนิด ไม่ใช่ดาราก็ขาวและสวยใสได้ เครื่องดื่มเพื่อผิวพรรณสวยใสสูตรเข้มข้น โกเรจินดีผสานเก้าพลังมหัศจรรย์สารสกัดอันทรงคุณค่าเพื่อสุขภาพดีพร้อมผิวพรรณสวยเปล่งปลั่งขาวเนียนสดใสจากภายในสู่ภายนอกสนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด สี่
ขอเชิญลิ้มลองข้าวผัดปลาทูข้าวผัดแกงเขียวหวานข้าวผัดต้มยำทะเลข้าวไข่ห่ออาหารตามสั่งรับทำข้าวกล่องกับร้านอาหารจานเดียวอยู่ถนนพระองค์ขาวติดโรงแรมเกียรติวิมล ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า
ช่วงสร้างพลังใจ
และในวันนี้ได้มีคณะผู้ที่ใจบุญใจกุศลจากโครงการร้อยดวงใจทำความดีถวายในหลวงนำโดยนายสุวิทย์ศรีสุขประธานชมรมจิตอาสาพัฒนาสังคมจังหวัดพิษณุโลกและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เสียงมหาชนร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และโรงเรียนพุทธชินราชพิทยานำโดยนายเดชาสมบูรณ์พงกิจ ผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาอาจารย์ภารณีเสนีวงศ์ณอยุธยาอาจารย์เสรณีเสนีวงศ์ณอยุธยาสโมสรโรตารี่พุทธชินราชเด็กนักเรียนจิตอาสาจากโรงเรียนพุทธชินราชพิทยารวมถึงทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิต ได้ร่วมกันนำถุงยางชีพข้าวสารอาหารแห้งพร้อมด้วยเงินสงเคราะห์ครอบครัวจำนวน สองพัน บาทมามอบให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
สำหรับความรู้สึกวันนี้นะครับ เนื่องจากว่านะกลุ่มเยาวชนต้นแบบจิตอาสา โรงเรียนพุทธชินราชพิทยา นะได้ มานำเสนอโครงการหนึ่งบาทต่อผู้ยากไร้ แล้วก็เห็นว่าเป็นโครงการที่ดี นะก็เลยนะตัดสินใจที่จะมาดูโครงการนี้ แล้ววันนี้ก็มาเห็นภาพ นะที่ทำให้ นะผมรู้สึกว่า นะกลุ่มเยาวชนต้นแบบจิตอาสาของโรงเรียนพุทธชินราชพิทยา อย่างน้อยๆก็ได้มาทำความดี นะมาให้กำลังใจผู้ ที่พิการนะผู้ยากไร้เนี่ย นะเป็นสิ่งที่ เรียกว่านักเรียนทุกคนหรือประชาชนทุกคนนะน่าจะให้ความสำคัญเรื่องนี้ เพราะว่านะจิตอาสา นะของคนปัจจุบันนะเริ่มลดน้อยถอยลง เพราะฉะนั้นโครงการของ นะโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาที่นำเยาวชนจิตอาสา นะมาดำเนินการในวันนี้เนี่ย นะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็อยาก นะขยายไปสู่ นะคนอื่นๆนะให้เห็นความสำคัญแล้วก็พยายามที่จะนะมีจิตอาสาช่วยเหลือคนอื่นๆนะให้ขยายนะมากยิ่งขึ้น นะเราจะได้ช่วยกันนะคนไทยอีก หลายร้อยคนนะที่ประสบปัญหา นะเช่นนี้นะถ้าทุกคนที่มีพลัง นะมีกำลังเงินกำลังทรัพย์ นะที่พอจะช่วยเหลือคนอื่นได้เนี่ย ผมก็อยากให้ นะได้ช่วยกันนะเพื่อสร้างนะชาติไทยให้มีความ นะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น นะทุกคนต้องให้การช่วยเหลือนะผู้ที่อ่อนแอกว่านะครับ
ค่ะ
ครับ จากการที่ผมได้เห็นได้สัมผัสได้รู้ถึงวิถีชีวิตของคุณป้าศิริพรนะครับ
ค่ะ
บางครั้งชีวิตของเรามันก็มีอะไรที่แตกต่างกันมากนะครับ
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปเรียนหนังสือ วันนี้ผมก็เห็นว่าน้องเขาการเรียนหนังสือนั้นก็ยังไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับ อีกทั้งคุณป้าศิริพรนั้น ฐานะทางบ้านก็ยังยากจนอีกนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นอุปสรรคของการ ดำเนินชีวิตนะครับที่จะ เอื้ออำนวยนะครับในด้านต่างๆนะครับ วันนี้ผมรู้สึกว่าการที่มาในวันนี้มามอบของให้กับคุณป้านะครับ ทำให้เห็นคุณป้าว่าการที่คุณป้าจะได้ของกินหรือของใช้ต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ได้ง่ายเหมือนของเรานะครับ ดังนั้นเราจึงมีการนำมาบริจาคนะครับ ให้คุณป้าได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองครับ
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจปลื้มใจนะคะ เด็กๆทุกคนปลื้มใจหมดที่ได้มีโอกาสมาช่วย เอ่อ มาช่วยคุณ คุณป้านะคะ แล้วก็เราจัดรายการนี้ตลอดเวลานะคะ ทุกวันพุธเนี่ยเราจะออกเยี่ยมบ้านนะคะ ผู้ด้อยโอกาสหรือว่าผู้ยากไร้ อย่างไรก็ตามนะคะ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทางบ้านนะคะ ถ้าหากมีจิตกุศลตรงนี้มี เอ่อ เงินที่จะต้องการจะบริจาคเรียนเชิญได้ที่รายการมุมชีวิต แล้วก็กลุ่มเยาวชนต้นแบบจิตอาสาพุทธชินราชที่ห้องประชาสัมพันธ์โรงเรียนพุทธชินราชค่ะ
ทางรายการขอขอบคุณร้อยตรีไพรัตน์ชมพูสาที่ได้ไปพบเห็นคนที่ยากจนคนพิการผู้ด้อยโอกาสทางสังคมและได้แจ้งผ่านมาทางรายการมุมชีวิตเพื่อเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ถึงผู้ที่ใจบุญใจกุศลชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเข้ามาให้การช่วยเหลือป้าศิริพรในครั้งนี้และในสัปดาห์นี้ทางรายการของเราก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก ร้านดวงดีศูนย์รวมพระบูชาร้านตัดชุดกีฬารุ่งสปอร์ตพยงปิโตเลียมโดยสจเศรษฐากิติจารุรักษ์ร้านวิโรจน์การแว่นร้านขนมเค้กกล้วยหอมอบน้ำผึ้งสูตรคุณยายตักลีลาคุณก้าวและคุณยั่วสองสามีภรรยาสมาชิก เอ็ม เอส เอส Cable ที วี ที่ให้การสนับสนุนรายการดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวมมาณโอกาสนี้ทางรายการของเราก็ขอเป็นแรงใจให้ป้าศิริพรมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับชีวิตเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีต่อไป หากคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านพบเห็นคนที่ยากจนคนพิการผู้ด้อยโอกาสทางสังคมเพื่อให้บุคคลเหล่านี้ได้มีชีวิตที่ดีอยู่ในสังคมได้ต่อไป กรุณาแจ้งขอความช่วยเหลือมาได้ที่รายการมุมชีวิต หรือหน่วยงานและองค์กรใดที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมกิจกรรมกับทางโครงการ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยงานของท่าน กรุณาแจ้งความประสงค์มาได้ที่รายการมุมชีวิต ตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายรายการ ติดตามรับชมรายการมุมชีวิตย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยพิมพ์มุมชีวิตพิษณุโลกและเว้นวรรคตามด้วยตอนที่ท่านก็จะไม่พลาดในการรับชม และนี่คืออีกหนึ่งครอบครัวที่ทางทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิต ได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงบริษัทห้างร้านต่างๆ และประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกทำความดีถวายแด่ องค์ราชัน และองค์ราชินีของเรา
ชีวิตนี้มุมดีๆมีทุกคน มีตัวตนแต่ละคน กลับอ้างว้าง ให้รางวัลชีวิตเขาไกลอปาง เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลัง ยังศรัทธา มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา ถูกทอดทิ้งเพราะสังคม ไม่นำพา การเวลากลืนเข้าไป ไม่เลี้ยวแล คุณค่าเขามีเพียงเงาใครไม่เห็น แอบซ่อนเร้นไม่ได้เป็น ตามกระแส คนดีๆอยากให้มีคน take care กลัวท้อแท้กำลังใจ ให้เขาเอ่ย มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา ถูกทอดทิ้งเพราะสังคม ไม่นำพา การเวลา กลืนเข้าไป ไม่เลี้ยวแล